ยิงไง
ยิงอี รอดูแป๊บหนึ่งก็ได้ ดูไกลๆครับ Get over here! โดนโดนอ่ะโดนครับ ไปดูครับไปดูครับตามไปดูครับ
จริงเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย ไม่ยินเสียงหลอกวิ่งอยู่เนี่ย โอ้โอ้
มาครับ
ไปไหนวะน่ะ หัวเขื่อน อีตรงข้างบ่อกุ้งอ่ะ
นี่นะครับ
เออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เออหลังเทศบาลน่ะที่ข้างบ่อกุ้งน่ะ
ใครโทรมา
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนโอ้ย เดี๋ยวก็อดโอ้ย
ใหญ่เลย
ไปไหนแล้วน่ะ
แถวนี้แหละพันอยู่เนี่ย
มันไม่ใช่เบ็ดไงมันไฟวิ่งน่ะ
อืม
ตามไปไหนน่ะบอมน่ะ ที่มันอยู่ตรงไหน เนี่ยป่านหาเท่านั้นน่ะ รุดลำบากให้วิ่งแล้วนี่
หลุดแล้ว
ลูก
ไม่หลุดก็ขาดแหละ
เออ
อยู่
มันติดยา
ไม่หลุดก็ขาดอ่ะ
เจ๊อ้อย
<laughs> โทรมาถูกจังหวะด้วย
ไม่รู้ นี่นี่หาอยู่ท่านั้นนะ หาเด้อ
อยู่ยังอยู่ยังอยู่นานนาน
ยังไงยังไงเนี่ยลอยอยู่เนี่ย
เบานะเบานะ รออยู่ยังอยู่ ปล่อย
นู่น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 
นู่นนู่น สายพีพีอีสายเอาอยู่มั้งสาย
พี พีหนึ่งสิบสองทักน่าจะอยู่
สายอยู่อยู่ในหน้ามือไม่รอด
ทะลุอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
เข้ามาไหนนี่นะ
อ่าเข้ามาในคู
ไม่ต้องมือคนมือคนเนี่ย
จับหางมาได้ป่ะ
จับหางอะบอมจับหาง
จับหางมันหมดแรงแล้ว
โอ้โอ้โน่โน่
ปล่อย นี่เข้ามานี่
พักข้างหน่อย
หืม ไปข้างหลังเลยข้างหลังเลย
เล่นมันเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้ ใกล้หมดแรงแล้วเนี่ย
หนามีสวิงยิบท้ายเลย
เออน่าเตรียมสวิงมา พันตัวนั่นพันคอน่ะ
เออระวังพันคอ ตัวนี้เหล็กเมื่อกี้นะ
อืมเล็กกว่าหน่อย
ขู่มันละ
มันโดนน้ำเค็มมั้งเลยมันไม่ดำลงนะ
อืม นี่มันไหวหาขู่มันวะ ที่แรกมันจะไหวเงินสองตัว
หางจับยากกว่าปลาเนี่ย
เออหางมันแบบนั้นเนี่ย
ล้วงหูก็ได้
อย่าดึงก็ขาดนะปึกไปเลยเงี้ยได้ได้นะ
มันหามีสวิงมาจริง มาช่วยหน่อย
ไม่จะช่วยยังไงล่ะ
ก็เล่นให้มันเหนื่อย
ว้าตรงนี้ก็ลื่น
ไอ้ดึงสูงมากอะ ติดยาแล้วมั้ง
อยู่ไหนน่ะ จับหางให้มันเลยเดี๋ยวมันจะได้แต่ปลามันนี่มันหางแบบนี้มันจับยาก
มันลื่นนะหางมันหนัก
เออหางมันลื่นใช่
ลงหูมันก็ได้ลงเหงือกมัน
ลงเงือกออกเงือกอีกขางอ่ะ
อืม
ยังง่วงเขาปากกำกัดนะ อ้าว โอ้ ลอกหัก
บอกแล้วว่าใจเย็น
เล็บพันก็ไม่ไง จบ
เออ
หมดตัว
หักไง
ดีอะ หายใจเถอะ ลอกหักเลย
หักเลย
ตัวแรกได้ตัวที่สองหลุด
มีนี่ด้วยนะห่างเก่า
เดี๋ยวก็ร้อยเดี๋ยวก็ร้อยอีกสามเจ็บ ไม่วันนี้กับพรุ่งนี้แหละ
โอ้ยยกมือเลย
ครับ สรุปได้
ยังใจ
ตัวเดียว ไอ้จระเม็ดตัวเดียวครับ เมื่อกี้ขาดไปแล้วก็ปลาช่อน ช่อนก็ไซส์น่าจะโลอะ ไม่โลก็เก้าขีด
วันเต็มเลย
ปลากระบอกตัวครับ
ถ่ายไม่ทัน
นี่ครับ ครับกลับบ้านแล้วครับหาคิดเมนู โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I'ma just rock a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, parece morena.